เอาช่วงนี้ครับขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับน้องสลาครับยิ่งเจริญต้นแก้วพร้อมด้วยนิภาพรก้องกังวานครับ เอาประกาศได้ครับเด้อรถผู้ใดจอดอยู่สี่แยกตันทางเพิ่นไปออกให้เพิ่นในเด้อพี่เด้อ มื้ออื่นเศร้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสุขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตาสิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากางเต้นแล้วคนถือซองแซวแซว เลยโทรมา บอก เฮามันทุกข์บ่เพีย เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้เหตุใจสาลาห่มตานอนให้หลับอย่าคือโทษหากเขาจำพา ควัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เปียได้ปันกันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มื้อเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปซิมหูเจ้าบ่าวซอยบอกเขา เบาๆไปถอนคำสาบาน
ให้เหตุใจสาลาห่มตานอน ให้ลำอย่าคืดโทษภาพเขาจำพา ขวัญ ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เปียได้ฝันกันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มื้อเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปซิมหูเจ้าบ่าวซอยบอกเขา เบาๆไปถอนคำสาบาน ซอยบอกเขา เบาๆ ไปถอนคำสา บาน
เอาปรบมือสวดๆสักรอบหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> อาจารย์สีนะเนาะคนบงมาล่ำเป็นนะ <laughs> อันคุณพ่อตั้งผีเป็นจังไดครับบัตรฟรีบอกก็ได้ยืนนะ เอามันจังสาใจเนาะ เอาแม่นั่นเอาแม่อีหลาผัวเจ้ามาละเด้อมาเนี่ย อันน้องคุณแม่เนาะอันเดี๋ยวอาจใจเย็นเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวสิลบมาได้สิจัดให้จัก10 โบกพุ่นละ <laughs> อันน้องสลามานี่ยังโสดมาสักคนแต่ว่าลูกนอนถ่ายอยู่เฮือนพุ่น แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอารักกันต้องรักจริงครับรักไม่จริงคุณจะรักกันทำไมเมื่อรักกันแล้วคุณต้องรักอย่างจริงใจครับจะรักกันทำไมเมื่อคุณรักไม่จริงนะครับฝากกันนำแน่เด้อลูกสลาพูดน้อยๆอันพลคนกันสิว่าโอ้ยเคยเห็นหน้าเห็นตา คนยังซุ่มนี่แหละพี่น้อง <laughs> อันพี่สาวนางอยู่หันตะเวนยิ้มแม่นหัว อันซ้ำเศร้าซ้ำแรงบ่คือยิ้มดีแต่เฮ้อ อันสาวหมอลำอันพี่กายเขาพอกันเขาก็จังพูดจ่อยๆอยู่ว่าปีนี้เฮ็ดจังไหนก็จังมีนวลมีเนื้อแต่เฮ้อ
ก็ยังว่าข่อยน้ำดียังว่า
อันน้ำดีกับแบง
จักข่อยกับบ่ฮู้คือกัน
<laughs>
พ่อหมอลำผู้ชายหลายคนหลายบ่
โอ้ยจะแม่นอันแบงไอ้ข่อยนะเด้อหมอล้นเด้อ
เจ้าเสียวมองใดเลือกเอาเจ้าเสียวมองใด
สาวหมอลำนี่ก็ดี แอลก็ดี หน้านี้ก็ดี ข้างล่างนี้ก็เป็นตาดี แต่ว่าย่ามสีจักสิเป็นมาเป็นบ่เคยล่องวะ นะพ่อเนาะ
ใกล้ๆสิตีสองก็นอจังล่องเนาะ แต่สิละพี่น้องไอ้ข่าวปลามูนปลาซี่มันแสบหลายตัวอีแมนอยู่ติดฟังมูนก็เลยลงหีลงนมเนี่ยจักนิดนึงค่ะ
อันโลกแนวอื่นกับพ่อโลกเยอะมันโลก <laughs> อันแม่ไงน้องนั่งห้างเครื่องขอในร่มมาย่ำหนาหนาวว่างหันโอ้ยมาสิปิวเนาะ